สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกับคุณครูแต้มอีกแล้วในวิชาสังคมศึกษานะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับวันสำคัญนะคะ ทางพระพุทธศาสนาไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของการบริหารจิตค่ะทำไมเราต้องเรียนการบริหารจิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ เรียนควบคู่กับ PowerPoint ของครูแต้มนะคะ โดยใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้เปิดไปหน้าที่ 78 ค่ะแล้วก็เดี๋ยวดูตาม PowerPoint ของครูแต้มด้วยนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะเด็กๆเราจะมาเรียนเรื่องการบริหารจิตนะคะ แล้วก็การเจริญปัญญา ในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนให้เราเป็นคนดี หรือไม่ทำความชั่วเพียงเท่านั้น แต่ยังสอนให้เราทำจิตใจไงคะ ให้ผ่องใสบริสุทธิ์อีกด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเนี่ยฝึกฝนจิตใจเราได้ มีได้หลากหลายวิธีเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลย เราต้องรู้จักก่อนในส่วนของความหมายนะคะ ความหมายและประโยชน์ของการมีสติค่ะ สติหมายถึงอะไรก็หมายถึงความระลึกได้ รู้ตัวอยู่ตลอดก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำในทุกๆอย่างด้วยความไม่ประมาท เพราะการประมาทนั้นจะส่งผลกระทบในด้านไม่ดีให้กับเรา เช่น อาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะมีการเกิดทะเลาะวิวาทได้นะคะ อันนี้คือความหมายของสติ ต่อมาประโยชน์ของการมีสติคืออะไรวันนี้มี 3 ข้อค่ะ มาดูกันข้อแรก รู้ตัวอยู่ตลอดว่ากำลังทำอะไรอยู่ และสามารถควบคุมตนเองได้ค่ะอันนี้คือประโยชน์ในข้อแรกของการมีสตินะคะ ถ้าเรามีสติเราจะรู้ตัวเองตลอดเลยว่าเราทำอะไรอยู่ เช่น เรากำลังข้ามถนนอยู่ เช่น เรากำลังนั่งเรียนอยู่ เป็นต้นนะคะ ต่อมาประโยชน์การมีสติในส่วนข้อที่2 คือเรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็ว ความจำดี เรียนหนังสือเก่ง ต่อมา 3 เป็นคนรอบคอบ ไม่ประมาท อันนี้คือประโยชน์ของการมีสตินั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ การมีสติมีสมาธิมีประโยชน์ ในส่วนของเรื่องการเรียนค่ะ ถ้าเรามีสติอยู่เสมอ เราก็สามารถจดจำข้อมูลต่างๆ ที่คุณครูสอนเราได้ใช่ไหมคะ สามารถจำได้หมดทุกอย่างเลย และสามารถตอบคำถามคุณครูหลังการทบทวนได้ รูปที่2เป็นรูปอะไรเอ่ยนักเรียน เป็นการข้ามถนนค่ะ เดินข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง ถ้าเราไม่เดินข้ามด้วย มีสติหรือระมัดระวังนั้นนักเรียนอาจจะโดนอะไรได้คะ รถชนได้นั่นเอง เราพูดถึงความหมายนะคะแล้วประโยชน์ของสติแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติกันค่ะ ทำไมเราจะต้องฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสตินะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะคะได้ง่ายที่สุดนะคะในการมีสติ เพราะการฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสตินั้นจะทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้ถูกต้อง รู้ว่าร้อง ผิดหรือถูกมากแค่ไหน แล้วก็สามารถสร้างความสนุกเพลิดเพลินให้กับเราได้ ไม่ใช่ว่าเพียงให้สติเราเพียงเท่านั้น แต่ให้ความสุขกับตัวเราได้อีกด้วยนะคะ วันนี้คุณแต้มก็เลยมีเพลงมานะคะ ชื่อเพลงว่าเพลงตบแผะฝึกสตินะคะ เป็นเนื้อร้องนะคะของคุณกิตติคุณอัมภัยนะคะ สุจิตตกุลนะคะทำนองรำวงตบแผะ นะคะ โดยมีเนื้อดังนี้นะเด็กๆฟังนะคะ ตบแผะตบแปะตบแผะ ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมผัสกับปากตบแผะ อันนี้คือเนื้อร้องของเพลงตบแผะฝึกสตินะคะ แล้วคุณครูมีคลิปวิดีโอที่เป็นเพลงมาให้เด็กๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
วันนี้ครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ
มาค่ะนักเรียน
ครูก็มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ
ตั้งใจฟังนะคะ
ครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วให้นักเรียนร้องตามนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผลปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปาก ตบแผล
อันนี้คือเนื้อร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่ง
บ้างคะ สติ เราก็จะร้องตามได้ เอาละค่ะ เราลอง มาร้องพร้อมๆกันนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปากตบแผล
อันนี้ก็คือเนื้อร้องนะคะนักเรียน เรารู้เกี่ยวกับการร้อง การฟังเพลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการเล่นและการทำงานอย่างมีสตินะคะทำไมเราจะต้องรู้ล่ะ มาดูกันเลย เพราะว่าการเล่นอย่างมีสติเนี่ยคือการเล่นอย่างระมัดระวังรู้ตัวตลอดเวลานะคะทำให้ได้เล่นได้ถูกต้องและตามกติกา ซึ่งจะมีความปลอดภัยในการเซฟตัวนักเรียนอยู่ เห็นไหมคะในรูปแรกเป็นการ ว่ายน้ำเห็นไหมคะ ว่ายน้ำอย่างมีสติโดยเขารู้ตัวว่าเขาเป็นเด็กเขาก็ต้องใส่ห่วงยางใช่ไหมคะกันที่เวลาที่จมน้ำถูกต้องไหมแต่นักเรียนสามารถไปเล่นเองโดยไม่มีผู้ใหญ่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะนักเรียนจะต้องมีผู้ใหญ่ เป็นคนคอยดูแลและควบคุมนะคะนี่คือตัวอย่างของการ มีสติในการเล่นกีฬา ต่อมาการทำงานอย่างมีสติ คือการทำงานอย่างตั้งใจเพื่อให้งานนั้นสำเร็จตามกำหนดและได้ผลงานที่ดีเห็นไหมคะสังเกตแล้วทุกคนน่าจะมีสตินะคะเพราะทุกคนตั้งใจทำด้วยความตั้งใจทุกอย่างก็จะออกมาด้วยดีและก็ประสบความสำเร็จนั่นเอง มาดูต่อนะคะการฝึกให้มีสติในการฟังการคิดการถามการอ่านและก็การเขียน นักเรียนเนี่ยตัวนักเรียนเองก็อยู่ในช่วงของวัยเรียนนั่นเองการใส่ใจต่อการเรียนหรือการศึกษานั้นต้องเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการฟังการคิดการถามการอ่านแล้วก็การเขียนในเวลาเราเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะต้องทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว นะคะเพราะว่าการมีสติเนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมโยงทุกๆอย่างได้นะคะและปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมอีกด้วยถ้าเรามีสติใช่ไหมคะเราสามารถรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นและก็นำมาปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้คือแผนผังนะคะของการ ฝึกให้มีสติในการฟังการอ่านการคิดการถามแล้วก็การ เขียนนะคะ การมีสติได้ผลอย่างไรล่ะก็คือการคิดอย่างมีเหตุผล คิดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ การอ่านก็คือตั้งใจอ่านจนจบคิดตามเรื่องที่อ่าน การเขียนก็คือตั้งใจเขียนให้ถูกต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะเขียนให้ตรงหัวข้อที่กำหนด การถามก็คือถามให้เหมาะสมกับกาลเทศะถามอย่างสุภาพนะคะการฟังก็คือตั้งใจฟังจนจบนะคะคิดตามเรื่องที่ฟังอยู่ตลอดไม่คุยกับเพื่อนเพราะว่า ถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง นะคะไม่ตั้งใจฟังผู้ที่เขาพูดอยู่ ผลกลับมานักเรียนอาจจะไม่รู้เรื่องและปฏิบัติได้ไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นเขาจึงบอกว่าการฝึกสติเนี่ยเป็นพื้นฐานของสมาธิเพื่อเจริญปัญญาเลยทีเดียว โดยจะส่งผลนะคะให้การฝึกสมาธิเนี่ยจะทำให้มีสติและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและการทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีสติ จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอีกด้วยนะคะ วันนี้ครูแต้มจะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะทำในหน้าที่ 81 นะคะแล้วก็ 82 อันนี้ไม่ต้องทำนะคะวันนี้ทำแค่หน้าเดียวพอหน้า 81 พอนะคะเด็กๆ หน้า 81 นักเรียนเปิดแล้วจะเจอหน้านี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ 18 ฝึกให้มีสติ ในชีวิตประจำวันนะคะฝึกให้มีสติในชีวิตประจำวันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะกิจกรรมที่ 18 ฝึกให้มีสติในชีวิตประจำวันนะคะเขาบอกว่าให้สำรวจตัวเองว่าเวลาทำกิจกรรมต่างๆถ้าไม่มีสติและจะเกิดอะไรขึ้น บันทึกข้อมูลลงในตารางค่ะ แล้วนำผลการสำรวจไปปรับปรุงตนเองโดยฝึกทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีสติ วันนี้เราไม่สำรวจละเราจะทำพร้อมกันนะคะคุณครูต้ามีตารางใช่ไหมคะกิจกรรมที่ทำกับผลที่เกิดขึ้นมีตัวอย่างว่าไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ คือกิจกรรมที่ทำใช่ไหมผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง เรามาดูต่อถ้าไม่มีสติ ในด้านการฟังผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน ฟังไม่รู้เรื่องจำสิ่งที่ฟังไม่ได้ นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกับครูแต้มเลยนะคะ เขียนไปพร้อมๆกันเลยเราจะได้ไม่มีการบ้านในวันนี้ต่อไปไม่มีสติอันที่สองไม่มีสติยังไง ก็คือไม่ตั้งใจเขียนไม่มีสติในการเขียนนั่นเองผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ เขียนผิดเขียนไม่ถูกต้องและก็เขียนไม่เป็นระเบียบอีกด้วยมาดูสุดท้ายกัน ไม่ตั้งใจจำไม่มีสติในการจดจำในสิ่งต่างๆผลที่เกิดขึ้นก็คือ ลืมจำไม่ได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือ กิจกรรมนะคะการฝึกสติหรือ ผลที่เกิดขึ้นตามมานะคะจากการที่ไม่มีสตินั่นเองนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้เห็นไหมคะ วันนี้เนื้อหาไม่ยากเลยนะคะวันนี้เนื้อหาไม่ยากนะคะเป็นการบริหารจิตและก็การเจริญปัญญานะคะจะให้ได้เรียนรู้ความหมายประโยชน์แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะปฏิบัติอย่างมีสตินั่นเองนะคะงั้นวันนี้ครูแต้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเจอกันอีกที่ชั่วโมงของวัน อะไรคะ วันพฤหัสนั่นเองอ่ะวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ